มาครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม free fire นะครับผมเราก็จะลอง อะไรนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองกันก่อนลองลากหัวลองยิงหัวกัน มันจะเป็นจังได นี่เสือกระบอกเดียวก็ไหวโต ไม่ดูถูกได้ไง หนึ่งสองตั้งหนึ่งสองตั้ง อะไร ไอ้โดน โดน เออแต่ไง โอ้ยใช้แค่ดีเสือกระบอกเดียวไอ้ มาแปลงร่างเร็วนี้เนี่ย ร้อนร้อนเออเออ อัดตัวกระจอกไม่ คนอัดตัวเนี่ยไม่ได้ว่าไม่ กระจอกนะบางทีเขาเก่งอัดตัวไง ใช่ไหมล่ะ บางคนนี่โคตรโหดนะครับ ถึงจะอัดตัวก็ตาม ปึ้ม ปึ้ม ไม่โดนอีกแล้วปึ้ม คนแน่คนนี้เอ้ยโดนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ระยะไกล แหม อันนี้ปิดไว้ชนะ เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะ หนึ่งสองตั้งหนึ่งสองตั้ง มีเซต อี เฮ้ยไปรอดไหมเนี่ย ไม่ได้สักตัวเลยได้ซ้ำศพ ไม่ได้สักศพแบบ เออ หัวแตกนี่ไง มันมาแล้วมันมา โอ้เธอหวาน จับ อุ้ยอัดตัวอัดตัวอัดตัวไปก่อนเอออัดตัวไปก่อน คนเก่งไม่ได้จำเป็นจะต้องยิงหัวนะครับต้องอัดตัว อัดตัวก็ตายเหมือนกัน โดนหัว เออ นี่เจ็บ ปึ้ม ปึ้ม โอ้โหปึ้มปึ้ม ปึ้มปึ้มสุดท้ายไม่ปลื้มสิครับ เป็นปื้มแทน ถ้าตรงนี้ยิงโดนหัวคืออายุโอเคนะ เอ้ย ตุ่มทิพตุ่มทิพอะไรคือตุ่มทิพตุ่มทิพ ไปโดนนั่นไง แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้ พ่อใหญ่บ้าน เฮ้ยอะไรตอนนี้ ให้หัวหลังคา โอคิวกันดีกว่า อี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  อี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 โอ้ยแตก ตัวมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ้มปึ้มปึ้ม อัดตัวอัดตัว เฮ้ยโดน โอ้โหปัดขึ้นเลยนะแต่บางทีมันก็อยู่ที่ตำแหน่งผมด้วยนะครับ เอ้ยโอ้ มันจะมันดึง ไม่ได้สักหัวเลย ไม่มองหลังเลย ไม่เท่ด้วยนี่ไง โอ้โห หัวนี่แบบ ไม่โดนผมอะ ไม่โดนผมเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่โดนผมเลย โอ้ สองกระบอก เฮ้ย เดี๋ยวมึง ไม่ได้ละ ก็จะเอาสไนมาสักหน่อย เฮ้ย โดน โดน เฮ้ย มันเมื่อนึง เรือสไนกัน ลองสไนดูหน่อยสิ ว่าจะคมแค่ไหน อือหือ ไม่โดนเลย นัดแรกไม่โดน นัดสองไม่โดน วางเป้าที่หัว นัดสี่ เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย โดนหัวนะจาน เหี้ย โอ้โห อือหือ ลองใหม่ โอ้โห อะไรวะ เออ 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 จังหวะนี้อัดตัวไม่โดน อัดตัว จังหวะนี้ เอ้ย ลองซุ่มดู จังหวะนี้ก็เลยโดดมา แล้วปุ๊บ ไม่โดน ปุ๊บ ไม่โดน ปุ๊บ โดน โอ้ย แตก ไหวอยู่นะ กับสไนไหวอยู่ ไหวอยู่ปะ ไป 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 ไม่โดน ปึ๊บ ไม่โดนใครเลย ปึ้ม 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 แตก เฮ้ย หัวแตก โอ้โห ปึ้ม ไม่โดน ไม่มียาให้ปั๊มเลย เฮ้ย โดนหลัง โดนหลัง หลังเข้า เฮ้ย โอ้โห ตัวไกลอีก ยังจะมาอีก เฮ้ย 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 ยิงกันไป ดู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  โอ้โห เล็งผิด ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน โอ้โห ไม่โดนหัวได้ยังไง เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย รองเท้า เฮ้ย เฮ้ย อยู่นิ่งๆ ให้ยิง มา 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 ปัตโตปัตไตเยเย ปัดหัวปัดไหนเยเยโฮเล เฮโฮเล เออ ปล่อยเขาไปนั่นเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย กันเลยเนี่ย โอ๊ย มันหาคิวตั้งแต่เกิดเลย นี่ ปุ้ม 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 ไม่โดนหัวสักที เฮ้ย โดน โดน เฮ้ย ทุกคนดูถูกไม่ได้นะ เว้ย โอ้ ตึงมึง เกือบโดน เอ้ย ไม่โดน โอ้ย ไม่โดน เอ้ย จะปาด เอ้ย เอ้ยไม่โดน เอ้ยเด้งนานจังเลย มามามา มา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  มา ปังโอ้ยไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยบอ โอ้ไม่ตาย บ้าบอจริงๆเลย โอ้โหเกิดมาแล้ว เดี๋ยวนี้เลย นะ โอ้โห เวลามันไม่โดนปุ่มยิงอ่ะแล้วมันไปโดน ตรงหน้าจอที่แบบมันไม่มีปุ่มอ่ะ มันจะปัดขึ้นเนื้อนน นั่นแหละผมเป็นแบบนี้แหละโอ้แล้วเวลายิงไม่โดนมันก็จะเป็นอย่างงี้ เอ้ยไม่โดนเอ้ยเอ้ย อ้าบาเล่ บาเล่อะไรเรา ไม่ได้ใช้บาเล่โว้ย เฮ้ยเฮ้ยโดน โอ้โหแล้วตอนนั้นหัวแดงชัดๆเลยอ่ะ โอ้ โห โดนหนึ่งเนาะ ไม่โดนโอ้ยโดนลูกซอง เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยหมอโชว์อะไรไม่ได้เลย เอ้ย หันมายิงผมโคตรตึง ถ้ายิงหัวเนี่ยกับปืนอื่นนะครับ เชิญเลยดีเซิร์ตเนี่ยไปให้ไกลไกล ไปให้ไกลโพ้นเลย ว้า วิวิ โอ้โหโดนหลังเอ้ยโดนหน้าโดนหลังวะเนี่ย ปั้มหัวแตก ปั้ม ว้ายมาแจกคิวกันชัดเลยปัง หัวแตก ปัง ดีเซอร์นี่ไปเลยครับ ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆ นับว่าเป็นปืนที่ลากหัวได้ แย่มากสำหรับผม ไม่ได้หมายถึงว่าปืนแย่นะ หมายถึงคนยิงเนี่ยแย่ แล้วเพิ่งเกิด โอ้โห นี่มาแจกคิวให้เขาวะเนี่ย ปึ้ง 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 โอ้โห เดี๋ยวนี้เลย บึ้ม ไม่โดน บึ้ม ไอ้โดน สังหารยิงหัว บึ้ม โอ้โห พอมีใครดวลกันอยู่ ชอบมีตัวขัดขวางความเจริญ ศูนย์เลย เฮ้ย ไอ้วัวเพิ่มเลยได้ ปัง ปัง อัดตัว อัดตัว ปัง อุ้ย เต็มหัว เนี่ย ฝีมือล้วนๆนะ เมื่อกี้ไม่ได้ฟุกไม่ได้อะไรเลย นี่ครับ ฝีมือล้วนๆเมื่อกี้ ปัง โอ้โห 150 นัด มาดูหลัง อัดตัว อัดตัว ไม่ตาย อัดตัว หัวไม่อัด เฮ้ย แล้วมายืนนอนอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วอยู่กลางสี่แยก จะไปเหลืออะไรแล้ว โอ้โห นี่เขาหันมาเห็นพอดีอะ แจกคิวให้เขาดิ มีแต่ตรงมีคนโว้ย เอ้ย อัดตัว ปุ๊บปั๊บอัดตัว อะไรอะไรก็อัดตัวอัดตัว เดี๋ยวนี้วิ่ง โอ้ ทัตยามาแล้ว โอ้เลยอย่างเงี้ย โอ้โห ทำไมไม่เหมือนตอนนั้นเลย ไล่ตบไล่ตบไล่เอ้ย ให้โอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ้ง ตึม ไม่กะไปถูกครับกะไปถูกกุฏิเมื่อกี้ เฮ้ยใครอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย รถเฉย เฮ้ย ไม่ตายเฉยอะไรอ่ะ โอ้ดิ โอ้โห สวยแตกเหมือนเดิม โอ้โห ยิงอัดตัวเถอะ ไม่ต้องเล่นหัวแล้ว น่าจะมาเก่งอัดตัวผมอะ ว้าย เออ ปัง โอ้โห อัดตัว เน้นๆครับ ใครก็รู้นะ เขารู้ทั้งประเทศละ ผมคือชายที่ชื่อว่าอัดตัว แต่เมื่อกี้ก็ยิงตาย โผล่มาเจอตั้มแตก ปัง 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 ไม่โดน ปัง อ๋อ ปัง ไม่โดน ปัง ไม่โดนปัดไปไกลเกิน ปั๊บปั๊บ ปิดประตูบ้าน เฮ้ย แต่มาได้ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ปั๊บ เอาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ พ่อหนุ่มทรงผมปลาวาฬใช่ไหม โอ้โห ไอ้วอเขาหมดตัวแล้ว มุงใส่เลยดีกว่า อีนี่ไงพ่อหนุ่มทรงผมปลาวาฬอะ ตั้ม โอ้โห โดนเทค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  เฮ้ย ใครจริงเนี่ย อะไร จะลงไปข้างล่าง โอ้ไม่เป็นไร ดูนี่งัดหัวไม่ขึ้น ปัก ปัง หล่น โดนหลังอีกแล้ว เล่นหลังเลยแล้วกัน ทำเยอะแล้ว ทำทรงเยอะแล้ว เดี๋ยวก่อนจะออกเฮ้ยก็จะยิงสักหัวใส่หุ่นสักหน่อย จะคู่ใครอะ สงครามแคน เล่น 4v4 แล้วกันนะ เพราะผมถนัด 4v4 มากกว่าแรงใหญ่ เราจะซ้อมแบบ Are you okay นะครับ ตั้ม No God No one No ตึง No chicken all over ต้ม ต้มต้ม ยังโหดอ่ะ บอกเลย นี่ ยิงหนึ่ง ครบอยู่ครบอยู่ครบไกลอยู่ครบไกลอยู่ ใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ ยิงเจ็บไปเจ็บเจ็บ40 40เจ็บอยู่40ก็เจ็บนะ40ก็เจ็บนะ40ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ40ก็เจ็บเนอะ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยโอ้โหข้างบน ลูกโม่เหรอ โอ้โหเพื่อน ใจเย็น เพื่อนใจเย็นเพื่อน ข้างบนข้างบน บนบนบน บน ลอยเขาลงมาไม่ต้องมาหรอก นี่สวยลงมาแล้ว ตามไล่ฟัน สวย นั่นแหละ ยังตึง เพื่อนยังตึงอ่ะ มีเห็นไงว่าศัตรูอยู่ข้างบนโคบอยู่ แล้วก็ลงมาช่วยทีม
Shadow and the roaring flame, forever entwined. ขอของหน่อย
สวย เพื่อนเราบุกตัวถ้าเราไม่บุกเราก็อาจจะตาย อุ๊ย ขนาด 4v4 ว่าก็จริงนะ โอ้เพื่อน มีอีกแล้ว เพื่อนโอ้ คน
Triple kill.
วัง เมื่อกี้เขา200แล้วนะที่เห็นนะ มา
I am the whispering shadow and the roaring
ตานี้ต้องเอาจริงได้แล้ว
entwined.
โคบเหมือนเดิมว่าเอาปืนมาเนี่ยปืนโคบนั้น ไม่มีมุมช่วยเพื่อน ก็เลยไม่ได้ยิงสักศพ ไม่มีมุมช่วยเพื่อนเลย และอย่างผมก็เล่นไม่เก่งด้วย ขึ้นมาได้แต่ก็ขึ้นมาได้เพราะฝีมือตัวเองนั่นแหละ แต่ก็ ก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย อันนี้เผื่อโค้ชอยู่ดีๆแล้วมีคนมา ตุยดากนะครับผม ก็จะได้ป้องกันได้ทันท่วงเวลา เราก็จะให้เพื่อนไปก่อน มีวอลแล้วมีวอล ตัวนี้มีนะ มีหน้าวะ ไม่น่าไหว พอลงไปอะไรน่าจะสวยที่สุดละแต่ว่าก็ยังตายอยู่ดี น่าจะชุบมีโอกาสชุบได้เพราะว่าตรงนี้ โอ้ยแต่ว่าเพื่อนอยู่ไกล
Kill.
ไม่ได้หรอก ว่าอยู่ว่าเขาต้องมาข้างล่างน่าจะโคบ แต่ดีที่สุดละ เข้าหลังโคบเดียว ขาวนั่นแหละเดี๋ยวโคบเลย น่าจะมีโอกาสที่จะไปไหนยาก ผมก็ไม่อยากไปไหน โคบเยอะ เดี๋ยวเสียแต้มอีก ต้องโคบช่วยเพื่อน ตอนเมื่อกี้เข้ามาสองทางสองคนเลยไม่ไหว ซื้อของเสร็จยังนะ เฮ้ย อะไรอะ เจ้านี้ โอ้โห เยอะมาก เฮ้ย เฮ้ย หยิบปืน โอ้โห ถ้าหยิบปืนเมื่อกี้ ทำไมมันหยิบปืนไม่ทันอ่ะ ทำไมหยิบปืนไม่ทันอ่ะ เป็นอะไร
Double kill.
เพื่อนชาร์จเลย แตกแล้ว มาแล้วมัน เพื่อนได้ว่าทัน เขาจอยโอ ชาร์จ แล้วเข้าหัวนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เข้าหัว ว้าว โหลย ได้อันดับที่ 3 อยู่นะ ดาเมจ ได้ดาเมจ โอ้โห ดาเมจ 100 เสีย เล่นแรงง่ายดีกว่า เอ้ย ไม่ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นคลิปหน้า